ดีค่ะคุณครู
โอเคเนี่ยอ่านแล้วโอเค ไปแล้วนะ อ่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนเรื่องการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน และการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนนะคะ อ่ะเด็กๆฟังครูนะ ว่า ในเรื่องนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้าง
ต้องเขียนไหมคะตอนเนี้ยค่ะ
อ่ะ เรามาดูลูก เรามาดูขั้นตอนการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะว่า มีขั้นตอนการเก็บอุปกรณ์อย่างไร เด็กๆเคยมาโรงเรียนแล้วเด็กๆคงจะรู้เนาะว่าเวลาเราอะ เอาอุปกรณ์อะไรต่างๆใส่กระเป๋านักเรียนมาเนี่ยเราจะต้องจัดเก็บให้เรียบร้อยใช่ไหมลูกอ่ะเวลาเก็บมีวิธีอย่างไรนักเรียนดูนะขั้นตอนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เก็บอุปกรณ์ที่กระจัดกระจายนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองทำอะไรลูก แยกประเภทเครื่องเขียนนะคะ
เรียบร้อย ต้องเขียนไหมคะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สามไม่ต้องเขียนลูกดูตามคุณครูเลยนะ
ใช่แล้ว
ขั้นตอนที่สามเก็บเครื่องเขียนใส่กล่อง ขั้นตอนที่สี่ เก็บสมุดหนังสือใส่กระเป๋านะคะ สี่ขั้นตอนอ่ะเด็กๆดูใหม่นะ ขั้นตอนการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนอ่ะดูให้ดีนะลูกขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไร ดูนะดูตามลูก
เก็บให้
เก็บ
เก็บ
เรียบร้อย
อุปกรณ์ที่มันเป็นยังไงลูก ที่มันกระจัดกระจายเช่น
เก็บของ
ดินสอยางลบไม้บรรทัดอ่าสีอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
หนังสือ
ที่เราอ่ะไม่ได้เรียงเอาไว้นะคะเก็บให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
ต่อไปเสร็จแล้วเราก็มาแยกนะคะ มาแยกประเภทของเครื่องเขียนนะคะข้อที่สองขั้นตอนที่สองนะคะก็คือมาแยก อุปกรณ์
หนูยังไม่ทราบ
ใช่แล้ว
ต่างๆนะคะว่า อะไรอยู่ยังไงนะคะ
ค่ะลูก
อุปกรณ์ที่เราจะต้องแยกนะคะพวกเครื่องเขียนก็ยางลบดินสอไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ จัดแยกให้เรียบร้อย สาม
ดูดิ
เก็บเครื่องเขียนใส่กล่องนะคะเด็กๆมีกล่องใส่ดินสอกันทุกคนใช่ไหมลูกเวลามาโรงเรียนเราจะต้องมีอุปกรณ์ใส่
ดีค่ะ
อ่า อุปกรณ์ใส่พวกเครื่องเขียนเช่นกล่องดินสอใช่ไหมลูกเราก็จะต้อง
นี่ค่ะ
เอาดินสอเนี่ยยังลบนะคะ
เย้ค่ะ
ใส่ไว้ในกล่องใส่ดินสอนะคะต่อไปสี่ เราก็จะต้องทำไมลูกเก็บสมุดหนังสือใส่กระเป๋าเรานะคะอันนี้คือขั้นตอนการจัดการจัดเก็บอุปกรณ์แบบง่ายๆเลยลูกทีนี้เรามาดูต่อ ให้เด็กๆจำสี่ขั้นตอนนี้ไว้นะ จำให้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาทำกิจกรรมกันเนาะ ว่าขั้นตอนไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ให้นักเรียนจำง่ายๆเลยว่า เก็บอุปกรณ์เนี่ยที่มันกระจัดกระจายเนี่ยอยู่อันแรกเลยเนาะ อันสุดท้ายคือทำไงลูก ต้องเก็บอะไรใส่กระเป๋าใครตอบได้ตอบครูหน่อยเร็ว
เก็บ
สมุด
อ่า เก่งมากลูก เก็บสมุดหนังสือ
เก็บเก็บสมุดใส่หนังสือกระเป๋า
ใช่ใช่เก็บสมุดกับหนังสือใส่กระเป๋าเลยเนาะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองเราต้องเก็บเครื่องเขียนก่อนเนาะไปแยกประเภท แยกประเภทก่อนแล้วค่อยมาเก็บเครื่องเขียนใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าสับสนนะ ขั้นตอนที่สองว่าแยกก่อนนะ แล้วค่อยมาเก็บนะ แยกเครื่องเขียนเสร็จแล้วค่อยมาเก็บเครื่องเขียนนะ เก็บก่อนค่อยมาแยกได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมไม่ได้นะ เราต้องแยกประเภทเครื่องเขียนก่อนว่า ประเภทเครื่องเขียนสียางลบไม้บรรทัดดินสออะไรของเราต่างๆเนี่ยเราต้องแยกประเภทไว้ แล้วเราค่อยมาเก็บเครื่องเขียนเราที่เราจะใส่กล่องได้เราก็มาใส่กล่องนะคะ เช่น ดินสอยางลบนะคะ เราเก็บใส่กล่องได้เลยกบเหลาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นอ่ะเรามาดูกันนะ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนก็มีนี่อะไรบ้างในรูปนักเรียนเด็ก ๆ เห็นอะไรคะ นี่คืออุปกรณ์การเรียนทั้งหมดเลยใช่ไหมลูกจ้ะ
กา
ยางลบดินสอไม้บรรทัดนะคะ สีนะคะ
ตอบ กันค่ะ
ใช่ อันนี้คืออุปกรณ์การเรียนที่ที่เราต้องมีกันนะคะ อ่ะเรามาดู เวลาเราเตรียมเสร็จอันแรกเลย ในกระเป๋าเขาถามว่า การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนในกระเป๋าของนักเรียนมีอะไรบ้างอ่ะใครตอบได้ อันนี้คืออะไรลูก
ไม้บรรทัด
ในกระเป๋าของเราต้องมีไม้บรรทัดนะคะ
ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ
อ่ะต่อไปมีอะไรอีก
ดินสอค่ะ
อันนี้ดินเด็กๆอ่านตัวสีแดงนะลูกนะ ดินสอดูรูปภาพประกอบไปด้วย อ่ะต่อไป มีอะไรคะ
ไม้
ดูตัวสีแดงที่ครูเขียน
ค่ะ
ไม่รู้ลูกไม่รู้จ้ะนี่คือสีไม้นั่นเองนะคะ
เขียน
อุปกรณ์การเรียนอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้นะคะ
ค่ะ ต้องเขียนยัง
เด็กๆไม่ต้องเขียนลูกไม่ต้องเขียนดูตามลูกอ่ะต่อไปอะไรลูก
สมุด
หน้าขาวๆไว้มีเส้นมีเส้นมีเส้นให้เราไว้เขียนเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าสมุด
ค่ะ
อ่ะสมุด แล้วต่อไป ต่อไปอะไรคะเด็กๆ
หนังสือเรียนค่ะ
ต่อไปหนังสือ
มันจะได้คอยบอก หรือว่าจะจด
อันนี้ก็คือหนังสือเรียนที่ก็คืออุปกรณ์การเรียนอย่างหนึ่งนะ
เขียนหรือยังคะ
อ่ะ ไปอะไรลูก
ยัง
ยางลบ
ยัง
อ่ะ มาดูต่อ
สองหกเก้าแปดสามบาท
เขียนหรือยังคะ
อ่ะได้แล้วลูกอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างของ
สั่งแล้ว
ใช่ตัวอย่างค่ะ
การจัดเก็บ ของใส่กระเป๋าเด็กๆปิดไมค์ลูก ฟังก่อนฟังก่อนนะเดี๋ยวไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้คือตัวอย่างของการเก็บของใส่กระเป๋านักเรียนนะ
ต้องเขียนหรือเปล่าคะต้องเขียนหรือยังคะ
ยังไม่เขียนนะคะเด็กๆฟังครูก่อนยังไม่หมดยังไม่ถึงชั่วโมงกิจกรรมนะเดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่หมดอ่าเรื่องที่ครูสอนนะคะอ่ะเด็กๆดูนี่ในกระเป๋าของนักเรียนมีอะไรบ้าง เห็นไหมอันนี้คือกระเป๋าดินสอกล่องใส่ดินสอใช่ไหมลูกใส่อุปกรณ์การเรียน นี่คือหนังสือนะคะหนังสือสมุดที่เราจะต้องใส่ไปด้วยนะคะอ่ะเรามาดูต่อ อ่ะ เด็กๆรู้ไหมว่า ถ้าเราไม่ต้องการให้สิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเราหายเราต้องทำยังไงคะ ต้องเก็บให้ดีไม่ลืมทิ้งไว้ที่อื่นนะ อ่ะเรามาดูกิจกรรมลูกกิจกรรมวันนี้ที่ครูนุชให้ทำ อ่ะเด็กๆเอาสมุดขึ้นมาลูก สมุดขึ้นมาเด็กๆดู ที่คุณครูนุชให้เขียนในชั่วโมงใช่ไหมว่าให้เรามา
ทำเสร็จแล้วค่ะ
เขียนว่าอุปกรณ์อะไรบ้าง ที่
ทำเสร็จแล้วครับ
เรียงอันดับแรกถึง
ถูก
อันดับสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็มาเรียงใหม่อันนี้เขาเขาอ่าสลับมาให้เราใช่ไหมลูกการจัดเก็บอุปกรณ์เนี่ยเขาสลับมาให้เรานะคะ
ถูกหมด
เราลองเรียงซิว่า อันไหนคือเลขหนึ่งอันไหนเลขสองไหนเลขสามเลขสี่ ไหนใครเรียงเสร็จแล้วยกมือ ใครเรียงเสร็จแล้วใครจำได้เมื่อกี้ครูนุชสอนไปแล้ว
หนูค่ะ
อันดับแรกเลยเลขหนึ่งเลขหนึ่งใครรู้เลขหนึ่งอยู่เลข
หนูยังไม่เขียนอะไรเลย
เลขหนึ่งอยู่ตรงไหนลูก
เลขหนึ่ง เลขสองค่ะ
เลขหนึ่งต้องทำอะไร เก็บขั้นตอนการเก็บต้องทำอะไรก่อน
ข้อที่สี่ค่ะอุปกรณ์ที่
ไป
ต้องเก็บอุปกรณ์ที่อะไรลูก
แยกประเภทเครื่องเขียนอันดับสอง
ที่กระจัดกระ
ที่
เขียน
จายนี่ใช่ไหมเลขหนึ่ง
กระจัด กระจาย
เลขสอง
เลขหนึ่ง
อ่าเลขหนึ่งลูก
เลขค่ะ
เลขสองทำไงต่อเก็บที่มันที่กระจัดกระจายเสร็จแล้วทำไงต่อลูกต้อง ต้องแยกไหม
แยก
ต้องมาแยกใช่ไหมคะอ่าแยกเลขสองอยู่ตรงนี้มีเลขสอง
แยกไปเลขเครื่องเขียน เลขสอง
แยกเสร็จแล้วทำไงต่อเลขสามเรียงเลขสามสิลูก
เออเอาเลย
เก็บเครื่องเขียนใส่อะไร
เก็บเครื่องเขียนใส่กล่องเครื่องเขียนใส่กล่องค่ะ
ใส่กล่องนี้ เก็บเครื่องเขียนใส่กล่องนี่คือเลขสาม
สาม คือทำไม่เป็นค่ะ
เลขสี่ขั้นตอนสุดท้ายเลยเก็บสมุดหนังสือใส่กระเป๋า
สมุดหนังสือใส่กระเป๋า
อ่ะ งั้นเรามาดูเฉลย
ค่ะ
เองพี่เขียนเลขเนี่ย
อ่ะใครดูใครทำถูก
แล้วค่ะ
โอ้จริงด้วย
ถูกไหมดูซิถูกไหมเฉลยแล้วไหนใครถูกหมดเลยยกมือลูก
จริงด้วย
แสดงว่านักเรียนเนี่ยจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนเป็นแล้วนะคะ ใครที่ทำ
โอเค
เรียงผิดนะคะทำแล้วมาเรียงผิดนักเรียนสามารถลบแก้ไขได้เลยนะ นะคะ อันนี้ ก็หมดชั่วโมงครูนุชแล้วนะ เด็กๆวันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะมาสอนเด็กๆ ก็คือเรื่องการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนฝากให้เด็กๆไว้นะ หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ย จะเก็บอุปกรณ์การเรียนได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ เวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนหรือนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้อุปกรณ์การเรียนของนักเรียนเนี่ยหายนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการเก็บนะคะ ว่าเก็บยังไงนะคะ ในกระเป๋าของเราให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวหมดชั่วโมงนี้แล้วเด็กที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืม ส่งนะคะ ส่งให้คุณครูดูด้วยว่าเด็กๆทำถูกไหมนะคะ เดี๋ยวคุณครูนุชจะไปรอตรวจนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูนุชขอลาไปก่อนนะ คนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูย้อนหลังได้นะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
แค่นี้นะคะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะบาย
สวัสดี ค่ะ คุณครูนุชดีค่ะ
คุณครูคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสวัสดีครับคุณครูแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับเป็นคนแรกครับ รอรอรอ
ไก่เรือ
สวัสดีค่ะ บาย
ต่ออารอ ต่อ
อ่ะ ขั้นตอนเขียนดิ
ไม่เขียนผิด
ตอน เขียนเฮ้ย โอ้ไม่เอานะกา อ่ะเปิดการไป
คุณครูให้หนูเขียนเปล่า คุณครูให้เขียนแบบนั้นป่ะลูก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขียน แยกประเภทเครื่องเขียน อ๋อคุณครูให้ทำแบบนั้นเลย
ทำไมตัวเลขมันผิดล่ะ หนึ่งสี่
ก็เรียงลำดับไงคุณครูเรียงลำดับ
ครูขา ครูคุณนุชค่ะ